ใครมีแฟนแบบนี้นะครับสำเร็จแน่นอนครับ แฟนชายคนนี้ครับเขาได้แอบมาขายของนะครับพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวครับเพื่อได้แต่งงานเร็วๆนะครับถ้าคุณอยากได้แฟนแบบนี้ครับคุณต้องดูคลิปนี้ครับแล้วผมก็เคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วครับในอดีตนะครับคุณสามารถกลับไปดูย้อนได้นะครับหญิงคนนี้นะครับได้มาแอบเปิดร้านขายของขนมนะครับมาแอบขายลับหลังฝ่ายชายนะครับเสร็จแล้วฝ่ายชายเนี่ยดันแอบตามมาดูครับมาจับได้ครับฝ่ายหญิงเนี่ยครับก็พยายามปฏิเสธบ่ายเบี่ยงทุกอย่างนะครับโกหกนั่นนี่นั่นนะจนฝ่ายชายเนี่ยตามถามจี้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 จนฝ่ายหญิงเนี่ยยอมคายออกมา แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเราพยายามที่จะขายของหาเงินได้เยอะๆแล้วก็ประหยัดเงินนะเราจะได้มีเงินมาแต่งงานกันเร็วๆไงเราจะได้มีครอบครัวที่ดีฝ่ายชายก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นหนี้ผมอะมันเป็นหนี้สินของผมอะผมสามารถหามาเองมาจ่ายเองได้ครับทำไมคุณต้องทำแบบนี้ แล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยร้องไห้โฮลั่นบ้านเลยครับร้องไห้พยายามเช็ดน้ำตาเช็ดอะไรนะครับก็เราอยากแต่งงานเร็วๆอะมันทำไมอะฝ่ายชายเนี่ยก็พยายามตามตื้อผู้หญิงครับตามตื้อบอกว่าเฮ้ยเราไปกินคุณไปกินข้าวกับเราไหมเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวฝ่ายหญิงก็พยายามปฏิเสธครับปฏิเสธบอกว่าเราไม่หิวเราไม่อยากกินนั่นนี่แต่แล้วฝ่ายชายก็ตามตื้อตามจี้ถามจี้ไปเรื่อยๆครับจนฝ่ายหญิงเนี่ยยอมคายออกมาว่าก็เราอย่าประหยัดเงินนะค่าใช้จ่ายถ้าเรากินข้าวนอกบ้านมันก็แพงใช่ไหมล่ะไหนจะค่าเช่าแผงค่าขายขนมนี่ครับที่สินค้ายังขายไม่หมดเลยแบบนี้มันขาดทุนตายดิเราไปกินข้าวกับเธอไม่ได้หรอกฝ่ายชายเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไปกินข้าวกันดีกว่า เนี่ยครับมันพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าในช่วงที่เราเจออุปสรรคครับเจออุปสรรคใช่ไหมชีวิตตกต่ำหรือว่าช่วงขาลงเนี่ยครับแล้วมันพิสูจน์ได้ว่าถ้าเราสามารถผ่านอุปสรรคหรือผ่านฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับชีวิตคู่เนี่ยครับนี่ก็คือเนื้อคู่อย่างแท้จริงครับแล้วมันจะสามารถผลักดันเราไปข้างหน้าต่อไปได้ข้างหน้าครับต่อไปครับจนเราชนะอุปสรรคที่ทุกอย่างที่เราเจอได้ครับสวัสดีครับ